สวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่อง TopicSpin อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ วันนี้ช่อง TopicSpin พาทุกท่านมาเที่ยวศาลเจ้านาจาหรือศาลเจ้านาจาซาไท้จื้อตั้งอยู่ที่อ่างศิลา จังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่ที่หลายคนคงรู้จักกันดีเมื่อได้มาเที่ยวชายหาดบางแสนก็จะแวะมาไหว้ศาลเจ้านาจา ที่อยู่บริเวณแถวตลาดอ่างศิลาไม่ไกลจากชายหาดบางแสนนัก ศาลเจ้านาจา อ่างศิลาเดิมเป็นเพียงศาลเจ้าเล็กๆ ด้วยความเคารพศรัทธาของผู้ที่มากราบไหว้โดยเชื่อกันว่าให้โชคทางด้านการค้า ทำให้ศาลเจ้าแห่งนี้ถูกพัฒนาปรับปรุงเรื่อยมาจวบจนถึงปัจจุบัน เป็นศาลเจ้าจีนที่ใหญ่โตสวยงามตระการตาสร้างด้วยศิลปะแบบจีน มีองค์เทพเจ้าปางต่างๆ มากมายให้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนใหญ่ที่มากราบไหว้มักมาขอเกี่ยวกับการงานให้ประสบความสำเร็จ ศาลเจ้าแห่งนี้เริ่มสร้างเมื่อราวเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2534 โดยอาจารย์สมชาย เฉยศิริ เป็นผู้ริเริ่มสร้างศาลเจ้าแห่งนี้ เดิมทีเป็นเพียงแค่ศาลเจ้าเล็กๆ แต่ด้วยบารมีแห่งองค์เทพเจ้านาจาซาไท้จื้อ ทำให้ผู้คนที่มากราบไหว้มีความร่มเย็นเป็นสุข มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจการค้ามากมาย จนเมื่อปีพุทธศักราช 2539 อาจารย์สมชาย เฉยศิริ ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยสร้างเป็นวิหาร 4 ชั้น ขึ้นเพื่อ เฉลิมพระเกียรติครบรอบ 72 พรรษา ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 โดยวิหารแห่งนี้เริ่มสร้างเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 แล้วเสร็จเมื่อวันศุกร์ที่ 7 เมษายน 2543 มีระยะเวลาการก่อสร้างกว่า 4 ปี ใช้งบประมาณการก่อสร้างกว่า 300 ล้านบาทสร้างบนเนื้อที่ 4 ไร่ และยังมีเนื้อที่อยู่รอบศาลเจ้าอีกกว่า 8 ไร่ มีทั้งหมด 4 ชั้น ด้านบนชั้น 4 จะสามารถมองเห็นวิวทะเลที่สวยงามได้อีกด้วย เป็นอีกสถานที่เที่ยวใกล้กรุงเทพมหานคร และในวันนี้ช่อง TopicSpin ขอตัวลาก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดสถานที่เที่ยวค่ะ